ครับหลังจากที่เราเรียนเรื่องกฎของอะโวกาโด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 ไปจบไปเมื่อครั้งที่แล้วใช่ไหมต่อมาเราจะเรียนกฎสุดท้ายแล้วนะครับซึ่งก็ไม่สุดท้ายหรอก แต่ว่าก็อีกแค่หัวข้อนี้แล้วก็อีกหัวข้อหนึ่งก็จะปิดคอร์สนะม ห้าครูดีใจด้วย นะครับ จุดประสงค์ของเรานะครับ เราจะคำนวณปริมาตร ความดัน อุณหภูมิ จำนวนโมล หรือว่ามวลของแก๊ส โดยใช้ความสัมพันธ์ตามกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ ก็คือทุกตัวแปรตั้งแต่ที่เราเรียนมาครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าใจตรงไหน หรือว่าเราแบบไม่รู้จะใช้สูตรไหนของใครดี กฎของแก๊สอุดมคติจะตอบปัญหาได้ทุกเรื่อง ถือว่าเป็นกฎที่ยิ่งใหญ่มาก ของกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ จะเป็นการรวมกันระหว่างสองกฎก็คือกฎรวมแก๊สแล้วก็กฎของอะโวกาโดนะครับกฎรวมแก๊สเนี่ยเราคือเราสนใจที่ พี วี ที ใช่ไหมเอ่อ ความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิ ส่วนกฎของอะโวกาโดเราจะสนใจที่ปริมาตรกับจำนวนโมล เมื่อเรารวมทั้งสองกฎเข้าด้วยกันให้กลายเป็นกฎของแก๊สอุดมคตินะครับ เราจะได้ว่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที นะครับ โดยที่ความเฉพาะของความเฉพาะของกฎของแก๊สอุดมคตินี่ก็คือแต่ละตัวครับแต่ละตัวแปรเราจะกำหนดหน่วยไปเลยว่าต้องใช้หน่วยไหน ถ้าเราจะใช้ P นะที่เป็นความดัน เราจะใช้หน่วยเป็น เอ ที เอ็ม นะครับ V ใช้เป็นลิตร แล้วก็ N ก็คือจำนวนโมล R เราใช้ค่าในทางเคมีนั้นเราใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม ต่อลิตร ต่อโมลกำลังลบหนึ่งต่อ เคลวินกำลังลบหนึ่งนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นใน ทาง แล้วแล้วก็ถ้าเป็นแล้วก็สุดท้ายคือตัว T นะใช้เป็นเคลวิน ตัว R เราเรียกว่าค่าคงที่ของแก๊สนะครับ ตัวเนี้ยในทางเคมีเราใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง หน่วยตามที่ครูบอกไปนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในทางฟิสิกส์เขาจะใช้เป็น แปดจุดสามหนึ่งสี่ จูลต่อโมลกำลังลบหนึ่งแล้วก็ K กำลังลบหนึ่งครับ เราสามารถจะแปลงจูลให้เป็นแคลอรี่ได้ด้วย ก็เป็น เก้าสิบเก้า แคลอรี่ แต่ว่าเป็นว่าในในทางเคมีเราใช้เป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เนาะ แล้วก็ เอ ที เอ็ม คูณลิตร คูณโมลกำลังลบหนึ่งคูณเคลวินกำลังลบหนึ่งนะครับ อันนี้คือต้องจำ ทีนี้พอเราได้กฎของแก๊สอุดมคติไปแล้ว ถ้าเกิดเราจะมาลองใช้นะครับ อันนี้อยากให้ทุกคนได้ลองทำเอง ฝึกเอง คิดก่อนนะ พอสวิดีโอไว้ได้เลย อ่าพอแล้วนะ ดูต่อเลยนะ ข้อหนึ่งนะ จงหาปริมาตรของแก๊สคลอรีน สิบสามจุดเจ็ด กรัม ที่อุณหภูมิ สี่สิบห้า องศาเซลเซียส แล้วก็ความดัน เจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรประหลอด อ่า ตามสมการก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เขาจะให้เราหาปริมาตร คือหาตัว V ใช่ไหม แต่ว่าหนูจะต้องย้าย P มาหารฝั่งเนี้ย N เราทราบไหม N ไม่ทราบใช่ไหม เพราะไม่มีอะไรให้บอกว่าเป็นกี่โมลเลยไม่ทราบ R ทราบ T ทราบไหมทราบ เอา สี่สิบห้า องศาเซลเซียสบวกกับ สองเจ็ดสาม จะได้เป็นเคลวินละ P ทราบไหมทราบ เจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตรประหลอดแต่ว่า ในกฎของแก๊สอุดมคติเราใช้หน่วยของความดันเป็น เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นอันนี้ต้องแปลงเริ่มนะเริ่มที่เหลือแค่ V ตัวเดียวนะ N กูต้องแปลง N คือจำนวนโมลใช่ไหมจำนวนโมลมันเกิดจากกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลจำนวนโมลเกิดจากกรัมหารด้วยมวลโมเลกุลอ่ะอันนี้คลอรีนมันคือ สามสิบห้าจุดสี่ห้า นี่คือคลอรีนตัวเดียวแต่ว่าแก๊สคลอรีนเนี่ยมันเป็น ซี แอล สอง แปลว่าเอาตัวเนี้ยคูณสองก่อน ก็จะได้เป็นเอ่อ สิบ สองสิบห้าจุดสี่ห้าคูณสองก็ได้เป็น เจ็ดสิบจุดเก้าศูนย์ นะครับอ่ะแล้วก็ทีนี้เราก็เอามา กรัมมันคือ สิบสามจุดเจ็ด ใช่ไหมเอา สิบสามจุดเจ็ด ตั้งไว้แล้วก็คูณกับหนึ่งโมล แล้วก็หารด้วย เจ็ดสิบจุดเก้าศูนย์ กรัมกรัมกับกรัมก็จะตัดกันได้ออกมาเป็นโมลอันนี้เป็นการใช้ factor ที่เราจะเปลี่ยนจากกรัมเป็นโมลนะครับ ทีนี้ ก็ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณลิตรคูณโมลกำลังลบหนึ่งคูณเคลวินกำลังลบหนึ่งนะครับ ความดันเป็น เจ็ดสี่ห้า มิลลิเมตรประหลอดเราต้องแปลงเป็น เอ ที เอ็ม ใช่ไหมก็คูณหนึ่ง เอ ที เอ็ม หารด้วยเจ็ดร้อยหกสิบ มิลลิเมตรประหลอดอ่ะคุณลืมตัวอุณหภูมิใช่ไหมอุณหภูมิว่าต้องคูณด้วยอุณหภูมิก็คือ เอ่อสี่สิบห้า ก็ไปบวกกับสองเจ็ดสามก็ได้เป็นสามหนึ่งแปดเคลวินครับทีนี้ ตัวกรัมกับกรัมตัดกันมิลลิเมตรประหลอดตัดมิลลิเมตรประหลอดโอเค เคลวินตรงเนี้ยกับเคลวินตรงเนี้ยก็จะตัดกัน นะครับโมลตัวนี้กับโมลตัวเนี้ยก็จะตัดกัน นะครับ หนูจะเหลือตัวไหน เอ ที เอ็ม ข้างบน เอ ที เอ็ม ข้างล่างก็จะตัดกันหนูจะเหลือตัวลิตรตัวสุดท้ายค่ะหนูจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวสุดท้าย แล้วเราก็จะคำตอบว่า V ก็คือ ห้าจุดหนึ่งห้า ลิตรครับ โอเคตอบแล้วนะ ข้อต่อมา แก๊สห้าร้อยลูกบาศก์เซนมวล ศูนย์จุดสามสองหก กรัมที่หนึ่งร้อยองศาเซลเซียสและสามร้อยแปดสิบทจะมีมวลต่อโมลเท่าไหร่มวลต่อโมลมันก็คือการหามวลโมเลกุล โอเคนะมันจากสูตรนี้ก่อนนะก็ กรัมครับมวลเป็นกรัมหารด้วยมวลโมเลกุล จะเท่ากับ โมลนะครับคือ N แปลว่าข้อนี้หนูจะหามวลโมเลกุลใช่ไหม หนูก็จะต้อง หนูก็จะต้องย้ายไอ้ตัว N ตรงนี้ฮะลงมาด้านล่างแล้วหาเอามวลโมเลกุลขึ้นไปแปลว่าหนูเอากรัมหารด้วยจำนวนโมลตอบได้เลยนะครับแต่ว่าข้อนี้สิ่งที่หนูต้องหาก็คือหา N ออกมาก่อน จากสมการนะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ครูจะหา N ใช่ไหม N จะเท่ากับ พี วี ส่วน อาร์ ที P ในที่นี้ก็คือ สามร้อยแปดสิบ ทอ แต่หนูใช้ทอไม่ได้ หนูต้องแปลงจากทอให้กลายเป็น เอ ที เอ็ม ก่อน V เราใช้ได้ยัง V คือ ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนยังใช้ไม่ได้ ต้องแปลง ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนให้กลายเป็นลิตรก่อน แปลงจากลูกบาศก์เซนเป็นลิตรทำได้โดยการหาร หนึ่งพัน นะครับ ที่ หนึ่งร้อย องศาเซลเซียสยังใช้ไม่ได้ ต้องแปลงโดยการบวก สองเจ็ดสาม ให้เป็นเคลวิน โอเค ทำตามนี้เนาะ ตอนแรกครูแปลงครูเปลี่ยนจากทอให้เป็น เอ ที เอ็ม ก่อนนะ โดยคูณ เจ็ดร้อยหกสิบ ทอ ขอโทษโดยหาร เจ็ดร้อยหกสิบ ทอ ทอกับทอตัดกัน ทีนี้ V ห้าร้อย ลูกบาศก์เซนใช่ไหมครูก็เขียนว่าเนี่ย หนึ่งลิตรถ้าเท่ากับ หนึ่งพัน ลูกบาศก์เซน และลูกบาศก์เซนกับลูกบาศก์เซนก็จะตัดกัน มันก็เหมือนกับครูเอาหารด้วยพันนะฮะก็จะได้เป็น ศูนย์จุดห้า ลิตร นะครับ นะเอา ศูนย์จุดห้า ลิตรเสร็จแล้วนะ R ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปดสองหนึ่ง เอ ที เอ็ม คูณลิตรคูณโมลกำลังลบหนึ่งคูณเคลวิน เหลือตัว T ใช่ไหมก็คือ หนึ่งร้อยบวกสองเจ็ดสาม ก็เป็น สามเจ็ดสาม เคลวินนะครับ ทีนี้เราก็จะตัดหน่วยนะครับ ทอกับทอตัดกัน เอ ที เอ็ม เอ ที เอ็ม ตัดกัน ลิตร กับ ลิตรตัดกัน เคลวินกับเคลวินตัดกัน สุดท้ายโมลกำลังลบหนึ่งมันอยู่ตรงข้างล่างใช่ไหมมันติดลบหนูยกขึ้นไป หน่วยที่หนูจะได้ออกมาก็คือโมลฮะ N ก็เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหนึ่งหก โมลนะครับ อันนี้ก็คือได้ละ ทีนี้เราอยากจะหามวลโมเลกุล เราทราบว่ามันมี จากสูตรนะ มวลโมเลกุลจะเท่ากับกรัมส่วนด้วยโมล หนูมีกรัมแล้วคือ ศูนย์จุดสามสองหก หนูก็เอาโมลมาหารเลยก็เป็น ศูนย์จุดสามสองหก หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปดหนึ่งหก โมล ได้ออกมาเป็นมวลโมเลกุลครับ เท่ากับ สามสิบเก้าจุดเก้า กรัมต่อโมลครับ โอเค เรียบร้อย ก็สำหรับวันนี้ก็คือ กฎของแก๊สอุดมคติเนี่ย เราจะใช้เรื่องของ P V T N นะครับ หาได้ทุกตัวนะครับ แล้วก็เป็นกฎที่อยากให้ทุกคนเอานำไปใช้ให้ได้มากที่สุดนะ โอเค วันนี้ขอบคุณครับ